สวัสดีจ้าโลตายกาโหอยากกินดอกกำพอพอละ มาเด้อจ้า พบกับแม่ใหญ่ทองม้วนคือเก่าจ้าออกมากินคือเก่าจ้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้าวันนี้กินปอเปียะเวียดนามจ้า วันนี้กินปอเปียะเวียดนามนะคะปอเปียะเวียดนามจ้า ปอเปียะเวียดนาม มากินเด้อพี่น้องมา เดี๋ยวนี้นะจะพูดนะ เดี๋ยวนี้เด็กเรียนปอนะปอสี่นะ เออมันลิอ่านมีแฟนไม่ลิอ่านมีแฟนแล้วนะอืม เดี๋ยวนี้อ่ะเด็กปอเด็กปอขึ้นไปเนี่ยมีโทรศัพท์กันแล้วนะเด็กไม่กี่ขวบนะ ทีนี้ไอ ตามโซเชียลตามเฟซบุ๊กตามอะไรต่างๆเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมล่ะ ทีนี้มันก็ไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะ search ไอ้ภาพลามกเออ มัน search ภาพไอ้ search ไอ้ภาพลามกดูไอ้พวกไอ้ที่เรียนปอเดี๋ยวนี้นะเด็กไม่กี่ขวบนี่นะ มันไปดูภาพลามก เออ ก็ให้มันมีโทรศัพท์ไวมันก็เป็นอย่างนี้แหละเออมันไปดูภาพลามกไปดูภาพอนาจาร ไปดูภาพคนผู้หญิงเขานุ่งน้อยห่มน้อยก็ไอ้พวกที่ว่าเห็นหมดก็มีนะ มันพากันเข้าไปดูนะในเว็บไซต์อะไรนั่นน่ะ ในโทรศัพท์นั่นน่ะ มันพากันเข้าไปดูนะเด็กสมัยนี้นะ ดูลูกดูหลานให้ดีๆเด้อเล่นโทรศัพท์อยากซื้อให้ก็ได้นะ เข้าไปดูภาพลามกเออเข้าไปสนทนากับเขา เข้าไปในเว็บไซต์เลยอืม เข้าไปสนทนาในภาพโป๊ที่เขาว่าถอดแล้วจะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็จะถอดให้ดู อย่างงู้นอย่างนี้ไม่รู้เสียตังค์หรือเปล่านะแม่ใหญ่ทองม้วนก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละไอเด็กนะมันก็พูดไปตามภาษามันอยากรู้อยากเห็นนะเนาะพูดถึงอะนะ ไปทำอย่างนั้นคนโตไปทำอย่างนั้นให้มันเห็นมันก็มันก็นึกภาพไปแล้วเด็กนะนะ เด็กมันจะนิสัยเสียตั้งแต่เด็กไม่ใช่อะไรมันนิสัยเสียตั้งแต่เด็ก พอมันโตสักสิบสี่สิบห้าเดี๋ยวมันก็พากันมีเมียแล้ว เออ มันมันแค่อยู่แค่ปสี่ปห้ามันรีอ่านมีแฟนกันเป็นแฟนกันแล้ว นี่อ่าน ไอ้ ดูภาพลามก พวกนี้พอสัก อ่าไม่ต้องไม่ต้องถึงสิบสี่สิบห้าสักสิบสองนี่ล่ะมันก็จะมีเมียแล้ว <laughs> สักสิบสองนี่นะ เออสักสิบสองเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์แล้วเด็กนะสมัยนี้นะ มันมีอะไรที่ล่อแหลมมันทำให้ใจมัน ก็เหมือนพระนั่นแหละเด็กนะนะ ก็เหมือนพระนั่นแหละพระ พระท่านดูในโซเชียลท่านมีขึ้น ตามเฟซบุ๊กตามโซเชียลอะไรต่างๆพระท่านผ่านไปดูผ่านไปเห็นผ่านไปบ่อยๆก็อยากจะกดดูอยากจะกดลองเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ นะมันก็เหมือนกับเด็กนั่นแหละเด็กมันไม่รู้แหละเด็กไอ้ไม่กี่ขวบนี่นะ มันก็เหมือนกันนะลักษณะเดียวอย่างนั้นนะเหมือนกันน่ะ แต่พ่อแม่ก็กลัว ลูกเต้าไม่ทันสมัยกับเขา กลัวลูกเต้าไม่มีหน้าไม่มีตากลัวตัวเองไม่มีหน้ามีตา ถ้ามีถ้ามีเงินซื้อโทรศัพท์ให้ลูกใช้เนี่ยรู้สึกจะมีหน้ามีตา คนก็ว่าร่ำว่ารวยเออมันเป็นแบบนี้นะคนเรานี่นะ กลัวคนจะว่าจน สมัยนี้นะ อะไรไม่ต้องได้เราขอให้ได้โทรศัพท์มือถือก่อน แต่ว่าให้มันติดโทรศัพท์ให้มันเล่นเกม มันจะได้ไม่ติดเพื่อนก็คิดว่าอย่างนั้นนะนะแต่ที่ไหนได้ เสียเหมือนกัน ติดโทรศัพท์ก็เสียเหมือนกัน ทางที่ดีแล้วต้องมีกิจกรรมให้อะไรให้ทำมั่งนะ นะกิจกรรมมีอะไรให้ทำอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องให้ติดโทรศัพท์บ่อยๆเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย ทุกวันทุกวันให้มีกิจกรรมเฉพาะเฉพาะเขาอะเฉพาะตัวเองอะให้มีกิจกรรมให้อะไรให้ทำ เด็กมันจะได้นั่นนะพูดถึงอะนะ มันจะได้ไม่เสีย อืมอร่อยมากเลยปอเปี๊ยะเวียดนาม กรอบ กรอบนุ่ม กรอบแล้วก็นุ่มไม่แข็งไม่อะไรอร่อยมาก เป็นไส้หมูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ซื้อมาทอด อร่อยมาก ทำน้ำจิ้มเองจ้ะน้ำจิ้มเอง อร่อย 食越南春卷啊，金婆婆食越南春卷，好食啊呢個，又脆又腍，脆得嚟又腍啊入邊，豬肉嚟㗎，嗰啲醬汁啦，甜酸，甜酸醬汁嚟㗎，唔辣㗎，甜酸，啲醬汁自己整㗎。จะกินปอเปี๊ยะเวียดนามให้หมดเนี่ย เดี๋ยวนี้คนก็แย่งกันดังแบบทางไม่ดีนะ ตามโซเชียลต่างๆ คนไม่ค่อยนิยม เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มรู้แล้วไม่ค่อยนิยมมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ไอ้พวกที่ว่า ตามเฟซตามอะไรนี่ไง พูดจาหยาบคายอะไรพวกนี้คนเยอะจะไม่ค่อยดูแล้วนะ คนจะไม่ค่อยให้ความสนับสนุนอะไรแล้วนะ พูดจาหยาบคายอะไรพวกนี้คือมันเกินไปอะบางทีอะนะ พูดพอหอมปากหอมคอพอ รู้สึกว่าคนไม่ค่อยนิยมแล้วนะ คนดูมากก็เบื่อแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ตามเว็บไซต์ต่างๆไม่ค่อยมีขายของแล้วนะ แต่ก่อนนี้ขายของเยอะเลยอะแข่งกันขายของ เดี๋ยวนี้เข้าไปดูตาม เฟซบุ๊ก ไม่ค่อยมีของขายแล้วนะ บางทีเข้าไปดูไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าอยู่ต่างประเทศ ถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะซื้อนะ อย่างพวกผ้าไหมอะไรเงี้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะ แต่รู้เวลาให้ดูมาโชว์เนี่ยดูว่ามันสวยอ่าเราก็ซื้อใช่ไหมล่ะ พอส่งจริงๆไม่รู้สวยตามที่เราเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้นะ ถ้าอยู่เมืองไทยจะซื้อ ชุดไทยอะน่ะ ชุดไทยเป็นผ้าสิ้นน่ะผ้าไหมผ้าสิ้นน่ะ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยใส่ ไม่เคยใส่ผ้าไหมผ้าสิ้นสักทีนะตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใส่ชุดไทยเลยอะ <laughs> แก่ป่านนี้เลยไม่เคยใส่ชุดไทยเลยคิดดู ก็ว่าจะซื้อเอาไว้ ใส่ไปใส่บาตรใส่ไปเข้าวัดเข้าวานี่นะ ใส่ไปงานต่างๆนะคิดว่าอย่างนี้นะ อืมไปไปมาๆก็กินหมด สิบหกชิ้นทั้งหมดมีสิบหกชิ้น กินหมดนะ กินก็อ้วนอีกแล้วนะ แม่ใหญ่ทองม้วนไม่มีอะไรหรอกแม่ใหญ่ทองม้วนแม่แม่ใหญ่ทองม้วนนิสัยดี แม่แม่ใหญ่ทองม้วนอัธยาศัยดีจ้าเป็นกันเองเด้อ แม่ใหญ่ทองม้วนอะ ธรรมดาธรรมดาจ้ะแม่ใหญ่ทองม้วนน่ะนะ ธรรมดาบ้านๆจ้ะ เป็นคนแบบนี้แหละ โอ้ยกินแค่นี้แล้วจ้ะพี่น้อง อร่อย เดี๋ยวก็กินอีกนะกินแล้วเดี๋ยวก็กินอีกสักห้าหกโมง ก็มีกินที่จะกินกับข้าวที่เหลือนี่นะจะกินให้มันหมดนี่นะ กะว่าไอ้สักห้าหกโมงก็จะกินอีกรอบอันนี้มากินแบบเพราะว่ามาเช้านี่กินไปแต่เช้าแล้วกินไปสิบโมงกว่า ก็จะหิวก็มากินอาหารอาหารว่างเนี่ยก็จะมากินเอาของทอดๆเนี่ย ทีเดียวสักสี่ห้าโมง สี่ห้าโมงหกโมงประมาณนี้แหละ ก็จะกินอีกรอบหนึ่ง เอากินแค่นี้ก่อนเอามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสำหรับใครที่เข้ามาดูกบน้อยและร้านขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้มีความสุขตลอดไปขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อืม สำหรับคนที่วันเกิดนะวันนี้นะ อ่าสุขสันต์วันเกิดจ้ากำหยัดปิ้งก่อสร้างหยัดอาจุกเลยสร้างหยัดไฟหลอกลา ไปแล้วจ้าแม่ใหญ่ทองม้วนไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า